เจ็ดที่นั่งไมล์ห้าหมื่นค่ะพี่วันนี้ไฮไลท์พามาดูรถเข้าใหม่ Isuzu มิว เอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า Ultimate ขับสองนะคะปี สองพันยี่สิบ ไมล์ห้าหมื่นกิโล ตัวรถเป็นรถบ้านมือเดียวประวัติศูนย์ตรวจสอบได้เลยนะพี่โครงสร้างเดิมแท้ๆโรงงานนี่คือสภาพแรกเข้า แทบจะไม่ต้องเก็บงานเลยพี่ตัวรถสวยบอดี้เดิม เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นะได้ยางปียี่สิบสามยางใหม่ใช้งานยาวๆเลย สภาพตัวรถคือให้เต็มร้อยนะพี่นะ แทบจะไม่มีพวกร่องรอยการใช้งานหนักเลยนะ สภาพด้านในคือใหม่เอี่ยมสุดๆค่ะพี่เบาะหนังนะคะสีน้ำตาลเบาะไฟฟ้าคู่หน้า นะคะพวงมาลัยนี่ฟังก์ชันต่างๆทุกอย่างจัดเต็มแน่นอนสำหรับคันนี้ นะใครสนใจรุ่นนี้นะพี่นะรีบเลย วันนี้มีเข้ามาสองคันนะคะมาไวไปไวแน่นอนสำหรับรุ่นนี้ค่ะนะประตูบานหลังเป็นประตูไฟฟ้าด้วยนะพี่สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนชอบรุ่นนี้คันนี้นะ สนใจติดตามชมคลิปนี้เลยพี่เอมมี่รีวิวให้จัดเต็มค่ะนะติดตามชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลย สวัสดี เอฟ ซี ช่องเอมมี่ทุกท่านเลยนะคะวันนี้อยู่กันกับเอมมี่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้นะคะเอมมี่อัปเดตรถเข้าใหม่ค่ะ คันนี้เพิ่งมาถึงเพชรยนต์เลยนะคะเป็นเจ้า Isuzu มิว เอ็กซ์ นะคะ หนึ่งจุดเก้า Ultimate ขับสอง ตัวรถปี สองพันยี่สิบ ค่ะ Minor Change เรียบร้อย ไมล์ห้าหมื่นสี่พัน กิโลค่ะพี่ คันนี้รถประวัติมือเดียว รับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีกรอใหม่เข้ามานะคะ ตัวรถสีดำเดิมๆโรงงานค่ะ คุณภาพบอกเลยว่าคับแก้วแน่นอนนะ คันนี้สำหรับท่านไหนพ่อบ้านแม่บ้านท่านไหนอยากได้รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะ เอาไว้ใช้ขับขี่ในครอบครัว คันนี้ตอบโจทย์มากๆ ออปชั่นด้านนอกด้านในจัดเต็ม ระบบ safety ความปลอดภัยนะคะ ตัวเซ็นเซอร์รอบคัน ภายนอกภายในคือจัดเต็มแล้วสำหรับ Isuzu มิว เอ็กซ์ นะคะ Minor Change คันนี้นะคะ ตัวรถปี สองพันยี่สิบ นะพี่นะ นี่เลยสภาพคือสวยกริบมากๆ เซ็นเซอร์ติดให้รอบคันเรียบร้อยนะคะสำหรับตัวไฟหน้านะคะ เป็นไฟหน้าลูกแก้วโปรเจคเตอร์แบบ Full แอล อี ดี นะคะ กระจังหน้าโครเมียมค่ะ บอกเลยนะว่าโฉมนี้นะคะน่าดุดันมากๆค่ะพี่ นานๆที่จะมีคันสวยๆ ไมล์น้อยๆ เข้ามาที่เพชรยนต์ วันนี้มีเข้ามาแล้ว สอง คันค่ะพี่ เครื่อง สามจุดศูนย์ Ultimate กับ หนึ่งจุดเก้า สำหรับท่านไหนนะคะ สนใจคันนี้รีบโทรมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะพี่นะ นี่ค่ะ ตัวเซ็นเซอร์ติดตั้งให้รอบคันเลยนะ ป้ายทะเบียน หนึ่ง ขอไข่ทอทง หนึ่งสามสองหก กรุงเทพมหานครค่ะ ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะ นี่เลยค่ะพี่จ๋าเซ็นเซอร์ด้านหน้าสี่ตำแหน่ง นะ จุดเด่นของเขาเลยคือเซ็นเซอร์นะคะ ขับรถเนาะตีเส้นให้เรียบร้อย ไม่หลุดเส้นแน่นอนนะพี่นะ ไม่หลุดเลนแน่นอนคันนี้ สวยงามค่ะ ราคาเนี่ยไม่ต้องพูดถึง เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ ตัวนี้ของห้างป้ายแดงล้านสี่แสนกว่าๆนะ ตกมือสองเหลือ เก้าแส แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะพี่ได้ตัวรถคุณภาพดีไมล์ห้าหมื่นสี่พัน กิโลค่ะ ไมล์เดิมไมล์แท้ประวัติศูนย์ตรวจสอบได้เลยพี่ นะนี่เลยค่ะเรามาดูตัวล้อกันค่ะพี่จ๋าคันนี้เป็นล้อแม็กอลลอยนะ สวยงามพร้อมยาง Bridgestone ปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะพี่ ยางใหม่เลยนะพี่นะใช้งานยาวๆค่ะ ดอกยางลึกๆอย่างนี้เลยพี่นะคะนี่ ดอกยางลึกๆใช้งานยาวๆนะพี่นะ สวยๆเลยล้อแม็กขอบยี่สิบ อ่ากระจกมองข้างสีดำสีเดียวกับทางตัวรถเลยค่ะ พับปรับเก็บระบบอัตโนมัติเรียบร้อยนะพี่นะติดฟิล์มรอบคันค่ะ private เลยนะ หกสิบ แปดสิบ ได้ค่ะพี่ฟิล์มตัวนี้ฟิล์มมียี่ห้อนะพี่นะไม่เห็นด้านในเลยค่อนข้างเป็นส่วนตัว กระไดขึ้นข้างนะคะไม่มี การครูด หรือจุดไหนชำรุดนะพี่นะสวยๆเลยคันนี้ ด้านในนะคะเดี๋ยวเปิดด้านในให้ดูสำหรับด้านในคันนี้นะคะค่อนข้างใหม่เอี่ยมและสวยงามมากๆเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เบาะกันก่อนค่ะพี่คันนี้เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มค่ะนะคะเป็นเบาะนี่เลยพี่ของคูแม็กนะคะสวยๆเลยนะเบาะหนังสัมผัสนิ่มมากๆนั่งสบายสุดๆค่ะพี่รองรับสรีระผู้ขับขี่ค่อนข้างดีนะคะเอมมี่สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะนั่งสบายเลยนะคะปรับไฟฟ้าด้วยค่ะพี่ นะสวยๆเลยคันนี้ ประตูฝั่งคนขับนะคะเป็นสี two-tone ค่ะนะคะดำสลับกับน้ำตาลเข้มเนาะพี่เนาะสวยๆเลยตกแต่งค่อนข้างดีหนังสัมผัสนุ่มอุปกรณ์ใช้ค่อนข้างดีนะคะกระจกปรับระบบ ออโต้นะคะนะสวยๆเลย central lock กระจกมองข้างพับปรับเก็บไฟฟ้าค่ะ พวงมาลัยนะคะ เดิมๆโรงงานเลยทรงสปอร์ตมีตัว multifunction จัดเต็มมาพร้อมกับตัว Cruise Control นะคะ Cruise Control ล็อกความเร็วกับตัว Paddle Shift นะคะพี่เกียร์มือนะสวยๆเลยคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นสตาร์ทค่ะนะคะแล้วก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูเลขไมล์กันนะคะเหยียบเบรกค่ะกดปุ่ม Push Start ได้เลย นี่ติดแล้ว หน้าปัดเรือนไมล์แสดงผล สาม ดี แบบดิจิตอลนะคะพี่ ตัวรถสวยงามสุดๆนะคะไมล์ใช้งานไปเพียง ห้าหมื่น กว่ากิโลนะพี่นะไมล์ใช้งานน้อยมากๆ ห้าหมื่นสามพัน ห้าหมื่นสี่พัน นะคะสำหรับตัวเครื่องเล่นหน้าจอนะคะขนาดใหญ่จากทางโรงงานสัมผัสค่อนข้างดีเลยตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้ค่ะพี่ปรับอุณหภูมิด้านในรถนะอัตโนมัติเลย สวยๆเลยคันนี้สำหรับท่านไหนนะคะสนใจอยากได้อยากโดนรุ่นนี้รีบเลยพี่ สวยๆเลยนะคันนี้นะสภาพดีมากๆอ่านะคะ ท่านไหนอยากได้ รุ่นนี้ คันนี้ตอบโจทย์ค่ะตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะระบบต่างๆทุกอย่างจัดเต็มมาให้เรียบร้อย ที่วางแก้วน้ำนะคะที่พักแขนขนาดใหญ่ที่ช่องเก็บสัมภาระนะคะนี่สวยๆเลยคันนี้ ราคาดีแน่นอนคันนี้นะคะ ใช้งาน เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน พี่ กำเงินมาเลย ซื้อสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ได้ ดอกเบี้ยจัดไฟแนนซ์เนี่ย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไฟแนนซ์ถูกมากๆค่ะพี่สำหรับที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ คันนี้เป็นรถ พี พี วี เนาะ ด้านหลังก็จะอเนกประสงค์เลยพี่มีที่เสียบปลั๊กไฟบ้าน ที่เสียบ ยู เอส บี สองตำแหน่งนะคะ เบาะแถวสองแถวสามพับเก็บได้ เรียบๆปูปิกนิกขนของสัมภาระเยอะๆ ตอบโจทย์แน่นอนคันนี้นะคะ ใหม่มากๆจริงๆค่ะพี่สำหรับรุ่นนี้นะ Isuzu มิว เอ็กซ์ หนึ่งจุดเก้า Ultimate นะคะ ปี สองพันยี่สิบ ตัวรถไมล์ห้าหมื่นกิโลเท่านั้นพี่รถบอดี้เดิมแท้ๆโรงงาน รถสีดำ ไม่เคยกลับสีสาดสีนะคะ ไม่เคยทำสีมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่ ตัวรถเนี่ยแทบจะไม่ได้เก็บงานเลยเนี่ยนะเพิ่งเข้าคันนี้ เพิ่งมาใหม่ ตัวไฟท้ายด้านหลังเป็น Full แอล อี ดี เรียบร้อยค่ะ ต้องบอกจริงๆนะคะว่าเป็นสุดยอดเลยรถครอบครัวที่ปรับเปลี่ยนโฉมออกมาได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็ดูแตกต่างจากโฉมก่อนๆมากๆ เชนของจริงค่ะรุ่นนี้นะคะ ด้านหลังเป็นประตูเปิดไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ นี่เลย ไม่มีเสียงหอนนะของโช้คสปริง ตัวรถด้านในคือสภาพสวยมากๆ ใหม่เอี่ยมเลยพี่ ใช้งานมือเดียวค่ะนะคะ แทบจะไม่ช้ำเลยนะคันนี้ ด้านหลังนะมีที่เสียบปลั๊กไฟได้อีกนะพี่นะ นี่ คุ้มเลยนะ สำหรับท่านไหนสนใจรุ่นนี้คันนี้นะ รีบติดต่อหาเอมมี่โดยตรงเลยค่ะพี่จ๋ามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่าน ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างกันหน่อยนะน็อตไฟท้ายด้านหลัง นะน็อตไม่เคยขยับนะน็อตบอดี้คานด้านหลังเห็นไหมฮะน็อตฝาก็น็อตฝาท้ายพี่น็อตไม่เคยแกะถอดเลยนะ ไม่เคยถอดทำสีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตัวโครงสร้างนะคะน็อตฝาท้ายพี่เห็นไหมฮะสภาพสวยมากๆนะพี่นะ ไม่เคยมีการชนนะถึงตัวโครงสร้างด้านหลังค่ะ สภาพตัวรถคือสวยมากๆ สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนคันนี้นะคะ รับประกันเรื่องโครงสร้างได้เลย พี่สามารถเอาเลขตัวรถตรวจสอบประวัติศูนย์ได้ทุกคันค่ะ ที่เพชรยนต์ของเรานะคะ เราการันตีแน่นอนนะว่าตัวรถแต่ละคันคือสภาพกริบแน่นอนนะ กดปิดปุ๊บ นี่ค่ะ คือรถสวยงามมากๆ ป้ายทะเบียนนี้เลยพี่ ด้านหลังนะ มีเซ็นเซอร์ให้ด้านหลังอีกสี่ตำแหน่งนะคะ พร้อมกับตัวกล้องถอยนะพี่นะ อ่า สวยงาม โอ้โห อยากให้พี่มาลองดูตรงนี้ มาลองขับจริงๆค่ะพี่ สำหรับท่านไหนนะ ต้องการมาลองชมลองขับมาหาเอมมี่ได้เลย ทักมาโทรมา ส่ง location ร้านให้ค่ะพี่ ร้านอยู่กรุงเทพมหานครนะคะ มาหาเอมมี่ได้เลยพี่นะ ตัวล้อแม็กขอบ ยี่สิบ แม็กแท้เดิมโรงงานยางนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นยางยี่ห้อ Bridgestone ทั้ง สี่ เส้นเลยนะ ดอกลึกๆ โครงสร้างดีๆ ด้านใน ซุ้มล้อด้านในไม่มีการชนหนัก เม็ดอาร์คแต่ละจุดคือสวยมากๆนะคะ ดู โอ้โห สวยงามจริงๆค่ะพี่ หนึ่งจุดเก้า Ultimate ภายในคือทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะพี่นะ ขับรุ่นนี้ไม่มีเขินแน่นอน Minor Change เรียบร้อยสำหรับท่านไหนสนใจรุ่นนี้คันนี้ติดต่อโดยตรงเข้ามาเลย ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก นะคะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก พี่ได้รถคันนี้รุ่นนี้ไปใช้งานนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายเลย เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ตัวโครงสร้างสภาพสวยนะคะ เดี๋ยวให้ดูพวก อันนี้จากโรงงานมีให้ครบหมดเลยพี่รายละเอียดคู่มือการใช้งานนะ มีครบหมดมาดูได้ที่บริษัทค่ะพี่หรือทักมาได้เลยโทรมาได้เลยขอสำเนาเพิ่มเติม รายละเอียดการผ่อนเอาไปเช็คประวัติศูนย์ได้เหมือนกันนะเบาะข้างคนขับปรับไฟฟ้าเหมือนกันพี่สะดวกสบายทั้งคนนั่งและคนขับเลยนะพี่นะนี่ค่ะ ตัวรถคือบอดี้เดิมๆหมดเลยนะ ไม่มีการชนหนัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะพี่นี่ดูรอยน็อตนะคะน็อตสวยๆอย่างนี้เลยนะน็อตบนน็อตล่าง นะคะดูรอยแต้มสีทางโรงงานค่ะ อยู่ครบทุกจุด ไม่มีร่องรอยสนิมนะคะไม่เคยชนหนักนะพี่นะคันนี้ หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันไม่พอราคาไม่ถึงล้านด้วยคันนี้ออกป้ายแดงล้านสี่กว่าๆเกือบล้านห้า วันนี้เหลือ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอนพี่ใครสนใจมาเลยมาเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องกันค่ะ ตอนนี้นะคะเอมี่พามาอยู่หน้าห้องเครื่องกันแล้วค่ะพี่เครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะคะเป็นเครื่องยนต์ของทาง Isuzu นะคะเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ ค่อนข้างนิ่งมากๆพี่ตัวสายพานไม่มีเสียงกระออกกระแอะเลยนะเครื่องยนต์แห้งๆนิ่งๆกริบๆเลยค่ะพี่จ๋าบอดี้แต่ละจุดคือเดิมโรงงานหมดแน่นอนค่ะรอยมาร์กแต้มสีรอยหัวน็อตนะคะรอยปั๊มน็อตแต่ละจุดด้านในห้องเครื่องเรียกตัวเครื่องตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มแน่นอนนะคะมาตรวจสอบได้ค่ะพี่จ๋าดูตัวโครงสร้างกันหน่อยนะคะน็อตฝากระโปรงไม่เคยแกะขยับใสๆกิ้งๆเลยนะพี่นะน็อตแต่ละจุดคือบอดี้ทุกอย่างรับประกันแน่นอนพี่เดิมๆโรงงานหมดแน่นอนค่ะหัวน็อตนะไฟหน้า นี่ค่ะเดิมๆเลยเห็นไหม ไฟหน้าเดิมๆสุดๆนะคะตัวคานหน้าค่ะพี่เห็นไหมคะคานหน้าใหม่กิ๊บเลยเดิมๆนะพี่นะไมล์ห้าหมื่นกิโลนะไม่มีการชนหนักของตัวโครงสร้างแน่นอนรับประกันได้เลยพี่ดูตัวแผ่นเพจค่ะ นะคะแผ่นเพจชัดเจนแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนยี่สิบเก้าเดือนหนึ่ง หกเจ็ดแบตเตอรี่ใหม่ของเหลวดูแลให้ใหม่นะคะพี่ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนน็อตฝากระโปรงอีกฝั่งหนึ่งน็อตยึดฝากระโปรงด้านในเดิมมากๆกิ๊บๆเลยคันนี้เครื่องนิ่งๆเลยค่ะพี่ Isuzu หนึ่งจุดเก้า Ultimate ปี สองพันยี่สิบ นะนี่ค่ะฝากระโปรงเดิมๆโรงงานจากศูนย์นะคะแผ่นกันความร้อน ตัวเม็ดอาร์คตัวรอยปั๊มน็อตคือเดิมๆหมดเลยพี่คันนี้สวยงามตอบโจทย์แน่นอนสนใจคันนี้รีบเลยก่อนติดจองค่ะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะสนใจ Isuzu มิว เอ็กซ์ นะคะ หนึ่งจุดเก้า Ultimate ขับ สอง สีดำคันนี้นะ ตัวรถปี สองพันยี่สิบ ไมล์ห้าหมื่น กว่ากิโลค่ะพี่ รถมือเดียวประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะคะ ราคา เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน ดอกเบี้ยเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หรือใครสนใจซื้อสดก็ได้นะ ตอบโจทย์แน่นอนคันนี้นะคะ สนใจกินกรังมาเลยโทรมาที่ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะพี่ เบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้เลยค่ะ หรือด้านล่างใต้คลิปนะคะ มีลิงก์ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์โทรอยู่ add ไลน์มาได้เลยค่ะพี่ คลิกเข้ามาที่ลิงก์ add ไลน์หาเอมมี่ได้เลยนะ มาเป็นเพื่อนกันค่ะพี่ ขอรูปภาพเพิ่มเติม รายละเอียดการผ่อน สำเนาตัวรถไปตรวจสอบประวัติได้เหมือนกันค่ะพี่ทักมาโทรมาได้เลยนะคะคันนี้สำหรับคันนี้นะใครสนใจรีบเลยนะพี่นะก่อนจากกันวันนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะเอมมี่รีวิวอะไรให้ดูฝากติดตามชมด้วยนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ